เดอะบอยยังไม่มีซะด้วยนะครับขอเดอะบอยสวยๆทีเดียวแจ่มๆมาเลยครับผมไปไปพี่มาลีห้าดาวครับเบอร์สิบเจ็ด
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ここはすぐ奪い返します。
อ้าวแพ้แล้วเนี่ย
ここで笛です。いち対ゼロ。
แพ้เฉย
チェコいってんを争う好ゲームを見せましたが、敗れてしまいました。
แต้มจะพอหรือยังครับ สามพันแต้ม
結局前半のゴールが決勝点。
ครบยังเหมือนจะยังไม่ครบแวบเอ้ยครบแล้วนี่หว่าโอเคสวัสดีครับทุกคนครับอ่ะกดหยุด auto click ก่อนนะครับสวัสดีครับตอนนี้เนี่ยคือห้าโมงแล้วนะครับจริงๆเกมเปิดตั้งนานแล้วนะแต่ว่าผมทำธุระอยู่นอกบ้านนะครับเพิ่งกลับเข้าบ้านแล้วก็บอกเลยว่าอยากกลับบ้านมากนะครับเพื่อจะมาตามล่าเควินเดอะบอยเนอะ The Boy is back นะครับผมร่างที่ comeback กลับมาหลังจากที่โอ้โหบาดเจ็บไปนานมากนะฮะหายหน้าหายตากันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมตอนนี้กลับมาแล้วนะครับวันนี้มีแจกพาเมอร์หนึ่งตัว Player of the Week นะครับผมนี่พาเมอร์นะของเชลซีนะครับแจกตัวได้ทุกคนนะครับผมแล้วก็แพ็คใหม่นะก็จะมีจริงก็ไม่เชิงแพ็คใหม่มันก็เป็น Player of the Week นะครับผมแล้วก็ซูเปอร์ลีกของตุรกีเนาะสองแพ็คนะครับที่เป็นแพ็คใหม่วันนี้นะแล้วก็จะมีอีเวนต์ co-op ที่แจกหนึ่งร้อยทองด้วยเดี๋ยวยังอันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าเล่นอะไรยังไงนะครับมาดูแพ็คใหม่กันก่อนนะครับมันเป็นธรรมเนียมแล้วใช่ไหมเนี่ย epic พวก epic อะไรเงี้ยไปเปิดวันจันทร์เนี่ยเควินเดอะบอยนะครับผมมากับร่างเอ่อ Player of the Week Trending Card ติด booster นะครับผมที่สำคัญนี่ booster passing บวกไปอีกนะครับผมแจ่มแมวแวววับแค่ไหน booster รวม boost นะครับผมถ้าเกิดว่าฟอร์ม A The Boy โดยเฉพาะสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ตันไปที่หนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับผมส่งหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับแต่ผมยังเปิดไม่ได้ไม่รู้ว่าสามารถที่จะไปใช้โค้ช boost ได้หนึ่งร้อยสองหรือเปล่านะครับใครเปิดได้แล้วใช้โค้ช boost นะครับผมเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับโอ้แต่ค่าพลังสวยมากครับผมเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องรีวิวให้รับชมกันนะครับเนี่ยร่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว booster เท่าไหร่ lofted pass เก้าสิบเจ็ดอันนี้ยังไม่รวม boost นะครับเดี๋ยวเปิดได้จะบอกนะครับว่าโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปลองเล่นลองรีวิวกันนะครับโอเคเปิดเลยแล้วกันผมจะบอกว่า ไอ ดี นี้ผมทำ full team แมนซิตี้ไว้ด้วยนะครับผมก็ตั้งหน้าตั้งตาไว้ว่าจะเปิด ไอ ดี นี้เนี่ยให้ได้นะมันก็จะมีแมนซิตี้ที่ผมทำไว้เนี่ยสองสาม ไอ ดี แต่ว่าเอาให้เปิด ไอ ดี นี้ก่อนนะครับผมไปเล่นเปิดฟรีมาแล้วหนึ่งรอบนะครับเดอะบอยยังไม่มีซะด้วยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยยังไม่มีซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดได้เดอะบอยมาเติมเต็ม ไอ ดี นี้นะจะเป็น full team มันเกือบจะสวยแล้วขาดแค่กองหลังอย่างเดียวนะครับผมมาลุ้นกันครับผมเปิดฟรีก่อนหนึ่งร้อยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ใช้ทองเปิดอีกสามร้อยรวมเป็นสี่ร้อยไปเดอะบอยวีนี้ตัวอื่นไม่ได้เล็งเลยเนี่ยจะบอกว่าตัวอื่นไม่ได้เล็งเลยนะเราตาโล่มีมันมี booster อยู่สามตัวนะครับมีเดอะบอยวินิซิจูเนียนะครับผมแล้วก็ไอมาลามานี่ใช่ไหมมีสามตัวนะครับที่เป็น booster นะแต่ที่เหลือที่เหลือมีมิลานด้วยนะครับผมนี่เฮ้ยแอดลี่กลางรุกนะ ดอนนารุม่านี่ตามรูปที่ภาพเปยเมื่อวานนี้นะครับเราเรารู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าเดอะบอยกับดอนนารุม่าจะมานะครับผมแต่วีนี้เนี่ยพี่โคแกไม่ได้เปยนะครับเปยแค่สองคนเนาะบนหน้าเพจที่ผมแชร์ไว้นะครับโอเคมาครับผมถ้าเดอะบอยแตกคือครั้งแรกคือจบเลยสำหรับไอดีนี้นะครับผมขอเดอะบอยสวยๆทีเดียวจำๆมาเลยครับผมไปไปพี่มาลีห้าดาวครับเบอร์สิบเจ็ดสวยๆมาต้องได้แล้วล่ะคือปีนี้นี่คือดวงไม่ดีเลยเปิดแพ็คแต่มีลางสังหรณ์ว่าวันนี้จะได้สีสีฟ้า วินิว่ะเฮ้ยยังดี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 ที่ได้วินิวินิรู้สึกว่าจะมีข่าวกับแมนยูป่ะแมนยูก็มีข่าวไปเรื่อยข่าวเขาว่ามาดริดเนี่ยจะเอาเอ็มบัปเป้มาแล้วก็เพดานค่าเหนื่อยเอ็มบัปเป้สูงมากนะครับก็เลยต้องโละวินิจริงหรือเปล่าต้องดูกันยาวๆนะครับผมวินิก็จะมาแมนยูใช่ไหมมีข่าวเขาไปเรื่อยนะครับแต่สุดท้ายใครจะมาหรือเปล่าอ่าเปิดฟรีไปแล้วหนึ่งครั้งไม่ได้เดอะบอยเนอร์นะครับต้องเปิดใช้ทองแล้วล่ะแหมอยากได้คือแพ็คแบบนี้นะให้อยากได้แค่ไหนมีทองรวยแค่ไหนถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับมีการเปิดได้จำกัดนี่แหละเรื่องของเรื่องนะครับไปครับใช้ทองเปิดครั้งแรกครับไปมาเลยป้าครับผมพรีเมียร์ลีกสิบเจ็ดว่าเอาเรื่องมากร่างนี้ผมเห็นแค่ตัวเลขแล้วผมยังไม่ได้ลองเล่นผมยังคิดว่าเอาเรื่องเลยนะร่างนี้นะเพราะฉะนั้นโอ้โหเสื้อแดงมาไกลๆเลยว่ะโอ้ยเบนฟิก้า เสื้อแดงๆมาไปไกลเลยอะครั้งที่แล้วซาร่าก็ได้ไปตัวหนึ่งเนาะเออแบบไม่ได้ตัวที่แบบไอดีลิเวอร์พูลซะด้วยดิสองครั้งผ่านไปครับผมขอเสื้อฟ้าๆหน่อยเสื้อฟ้าไม่ใช่ว่านาโปลีนะขอเสื้อฟ้าเบอร์สิบเจ็ดหน่อยครับผมเควินเดอะบอยครับไปเลยต้องได้แล้วล่ะรอบนี้รอบนี้ต้องมาพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะครับพรีเมียร์ลีกต้องมาแล้วนะฮะเสื้อฟ้ามาเลยไกลๆฮึบโอ้อิตาลีนี่เสื้อฟ้าไงไม่น่าเลย โอ้โหอะไรวะกล้องกล้องหล่นโอ้อะไรวะเฮ้ยเสื้อฟ้าอยากได้เสื้อฟ้าก็เอาเสื้อฟ้าไปโอ้อภิโทอภิถังกระมังตั้งเดครับเหลือโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองโอกาสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวดูดิมันลายล้อมสีดำเดอะบอยแล้วครั้งนี้มันต้องเดอะบอยออกป่ะหนึ่งในแปดตัวครับผมโอกาสหนึ่งในแปดตัวคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอกาสน้อยนิดมาก สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสวะครั้งสุดท้ายไปครับขอเดอะบอยหน่อยฮะเดอะบอยหน่อยครับผมได้โปรดเลยครับให้ผมได้ลองเล่นลองรีวิวตรงนี้หน่อยนะขอหน่อยนะครับเบอร์สิบเจ็ดเสื้อฟ้าโอ้โหอะไรวะไอตัวที่เราแบบอยากได้อยากได้นี่มันยากเย็นแสนเข็ญเลยกันเนาะลุกเดยองโอ้ยวะไอดีแมนซิตี้ไม่ได้โอ้โหเซ็งเลยทุกคนหมดไปแล้วหายวับปากตาแล้วให้มีตังแค่ไหนก็เปิดคือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับแพ็คแบบกัดเขียวเซ็งมากมันน่าจะมี mission หรือว่าภารกิจอะไรให้เราไปปลดล็อกเพื่อจะเปิดเพิ่มเนาะเอออย่างน้อยๆนะไม่ได้จำกัดอะไรแบบเซ็งเลยอ่ะไม่เป็นไรครับผมอันนี้คือ ไอ ดี ทำ full Man City ไว้นะครับเดี๋ยวไปอีก ไอ ดี หนึ่งก็ทำ full Man City ไว้เหมือนกันนะครับดูว่า ไอ ดี นั้นจะได้หรือเปล่าครับผมมาอีก ไอ ดี หนึ่งครับผมอันนี้สุดท้ายแล้วอันนี้ก็ทำเป็น full Man City เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ไปเล่นเก็บอีเวนต์มาแล้วเหมือนกันนะครับไปเล่นครบมาแล้วนะครับอันนี้ก็ขาดเดอะบอยเหมือนกันเหมือน ไอ ดี ที่ทำแมนตี้ไว้ส่วนใหญ่จะไม่มีเดอะบอยส่วนใหญ่จะไม่มีเดอะบอยนะครับผมเหมือนเข้าทางให้ผมตามล่าเลยดูดินะครับก็เดี๋ยวจัดใหม่ถ้าเกิดได้เดอะบอยจะจัดใหม่ให้สวยนะครับขอให้ได้เถอะนะ ไอ ดี นี้นะคือขอให้เข้าทางผมบ้างเถอะนะทำไมมันยากเย็นวะไอตัวที่แบบว่าอยากได้สุดๆมันไม่ยากไม่ได้วะเปิดบอลนุ่มๆเนี่ยนุ่มเท้านุ่มเท้าเนี่ยมันต้องเป็นเดอะบอยแล้วล่ะจะนึกถึงคนอื่นไปไปไม่ได้แล้วครับผมไป มาขอเดอะบอยไอดีนี้จะดีใจมากนะครับ จะดีใจมากๆเลยทำซิตี้สวยๆซิตี้สวยๆครับผมเสื้อฟ้าเบอร์สิบเจ็ด อะไรกันครับเนี่ยดวงไม่มาเว้ยใครเปิดได้เดอะบอยคอมเมนต์หน่อยนะครับคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผมเปิดไปกี่ครั้งได้หรือเปล่าเปิดไปกี่ ไอ ดี นะครับผมเอ่อแพ็ค full team หมดไปแล้วนะครับแล้วไม่มีแพ็คใหม่มาด้วยนะเนี่ยแพ็ค full team หมดไปแล้วนะครับเหลือแค่แพ็คแมนซิตี้เอ่อแพ็คซี่อย่างเดียวนะครับส่วนอีเวนต์เก็บหนึ่งร้อยทองเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกันนะครับผมมันอีเวนต์เก็บในเอ่อ co-op ด้วยนะครับผมเราสามารถเก็บทองได้หนึ่งร้อยทองด้วยนะครับแต่มันมี limit อยู่มันมี limit อยู่นะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกันนะครับผมอีเวนต์เก็บทองตรงนี้นะฮะวันนี้คลิปนี้ขอเปิดก่อนนะฮะขอคือใจมันอยากได้เดอะบอยตอนนี้ใจมันไม่ไปที่อื่นแล้วนะครับผมอยากลองเล่นอยากลองเปิดมันจะนุ่มเท้าสักแค่ไหนนะร่างนี้เนี่ยใช่ป่ะร่างนี้มันจะสักแค่ไหนเชียวมาเสียทองต่อครับผมอีกหนึ่งร้อยขอเดอะบอยสอยมาให้หน่อยครับผมใส่แมนซิตี้สวยๆมาเบอร์สิบเจ็ดเสื้อฟ้าหน่อยครับโอ้โห มันเห็นสีเสื้อตั้งแต่ไกลๆอะเนาะมันไม่ได้ลุ้นมันไม่ได้ลุ้นเหมือนก่อนนะว่าเออต้องเป็นแพ็คเอ่อพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ลุ้นตาม step เห็นเสื้อเลยลูกเดยองมาอีกแล้วอ่ะโอ้ยิ้มแย่ๆมาเลยจะได้เล่นกับเขาไหมเนี่ยเอ้ยไอดีอื่นไม่เท่าไหร่ละไอดีนี้เนี่ยอยากได้นะครับสองไอดีเนี่ยที่ทำ full แมนซิตี้ไว้นะครับมาเดอะบอยเนอร์เดอะบอยเนอร์เบอร์สิบเจ็ดเสื้อฟ้าเราต้องดูเสื้ออย่างเดียวเลยโลโก้ลีกไปเห็นข้างในปุ๊บเฮ้ย เอาอีกแล้วเสื้อฟ้าอีกแล้วเบอร์สิบสามโอ้ยอะไรวะเฮ้ยได้ตัวสามเปิดเหมือนเปิดไอดีเดิมอ่ะเหมือนเปิดเหมือนเดิมเมื่อกี้ก็ได้ปะลูกเดยองเมื่อกี้ก็ได้ปะได้กันซ้ำกันสองตัวเลยอะไรวะโอ้พระเจ้าจอร์จมาทำมันยอดอย่างนี้เนี่ยต้องเข้าไปดูข้างในครับผมเอาเก็บหน่อยภาพโปรไฟล์โคตรเท่เลยนะภาพโปรไฟล์แล้วสไตล์เป็น creative playmaker นะครับดู passing เนี่ยยังไม่รวม boost นะ lofted pass เก้าสิบเจ็ดแล้วอะครับเอาหน่อยครับมาสิบเจ็ดไอ้ผมหน่อยสิบเจ็ดไอ้ผมหน่อยเสื้อฟ้าเสื้อสีฟ้าเบอร์สิบเจ็ดขอแค่นี้แหละไม่ขออะไรมากแล้วสัปดาห์นี้ ขอสีฟ้าเบอร์สิบเจ็ดมาหน่อยโอ้เสื้อแดงอีกแล้วอ่ะมันจะเปิดบางทีบางทีผมก็หงุดหงิดนะบางทีมีตัวที่มาอยากได้ในในในแต่ละแพ็คอะบางครั้งผมเปิดแบบนี้นะผมเปิดไป สี่ ห้า ไอ ดี มันไม่ได้เลยคุณคิดดูดิ ไอ ดี ละสี่รอบมาเปิดฟรีรอบนึงเปิดใช้ทองสามรอบนะครับบางทีบางสัปดาห์ผมอยากได้กานาโชอยากได้ตัวนู้นตัวนี้ที่มาใช่ป่ะเปิดรัวๆเปิดแบบเปิดฟรีด้วยเปิดใช้ทองด้วยแบบเนี้ยสี่ห้า ไอ ดี ไม่ได้เลยลูกคิดดูเลยดวงมันมักเป็นอย่างนี้ว่าเฮ้ยแล้วเป็น ไอ ดี ที่ทำ full แมนซิตี้ด้วยดิไม่ได้ง่ายนะครับใช่ป่ะแล้ว full team แมนซิตี้ไม่รู้ก็จะมาเมื่อไหร่ด้วยไปไหนแล้วล่ะแพ็คอะเฮ้ยแพ็คหายไปแล้วเหรอเฮ้ยยังเปิดไม่ครบเลยไปไหนแล้ววะเฮ้ยแพ็คหายไปไหนแล้ววะผมยังเปิดไม่ครบเลยหรือเปิดครบแล้ววะเฮ้ยเพิ่งเปิดไปสองรอบเองหนึ่งสองอ้าวเปิดไปสี่แล้วเหรอเปิดไปสี่ครั้งแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเปิดจนเบอร์ทุกคนแล้วได้แค่เนี้ยผมเปิดไปสี่ครั้งแล้วเหรอโอ้โหแล้วสรุปคือไม่ได้เหรอเนี่ยไม่ได้เดอะบอยเหรอโอ้ยหงุดหงิดจริงๆพอตัวที่อยากได้ก็ไม่ได้เว้ยเซ็งเว้ยเฮ้ยโอ้ปีสองพันยี่สิบสี่มันเป็นปีที่เปิดแพ็คไม่ดีเลยสำหรับผมนะต้องไปเข้าวัดทำบุญนั่นแหละเนี่ย ติดเซฟอีกด้วยดูเด่น แต่ยังไงรีวิวเดอะบอยเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะครับผมไม่รู้ว่าจะผมจะต้องเปิดอีกกี่ ไอ ดี เนี่ยผมถึงจะได้เนี่ยแต่ยังไงต้องอยากได้นะครับต้องอยากได้ผมเชื่อว่าหลายคนก็ เปิดได้แล้วนะครับแต่ก็มีหลายคนที่อาจจะยังเปิดไม่
Seen a lot of change,
ได้ดวงซวยเหมือนผมนะ
been through a lot of things.
ครับผมขอให้ถ้าเปิดเพิ่มก็ขอให้เปิดได้ ใครยังไม่ได้เปิดก็ขอให้เปิดได้ใครเปิดไปแล้ว
Things are not the same as they were a year ago.
เเปิดไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรก็ขอให้แพ็ค หน้าสมหวัง
But all will be okay.
ดังปรารถนาไปนะครับผมก็มีขึ้นมีลง
I move on each and every day.
เนาะสำหรับดวงคนเรานะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงรีวิวเดี๋ยวผมขอเปิดให้ได้ก่อนนะ
The past is where it stays,
ครับผมอยากจะอยากจะเปิดให้ได้ด้วยตนเองนะนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive.